ดวงดาวโยกย้ายสำหรับเดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2567 นะครับ มีดวงดาวโยกย้ายราศีเริ่มต้นนะครับ ก็คือ วันที่ 2 นะครับผมสิงหาคม 2567 เวลา 22:05 น.ดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์ อันนี้คือดวงแรกนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมี วันอังคารนะครับที่ 13 สิงหาเวลา 18:46 น.ดาวพระเกตุจะโคจรเข้าสู่ราศีธนู เป็นดวงที่ 2 และ วันเสาร์ที่ 17 สิงหาคม เวลา 9:11 น.ดาวพระอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์ได้ตำแหน่ง เกษตราธิบดีอยู่ในมุมที่มีความเข้มแข็งเล็งกับดาวพระเสาร์นะครับ ต่อมาดาวอังคารเนี่ยจะโคจรเข้าสู่ราศีมิถุนเนี่ยในวันจันทร์ที่ 26 สิงหาคม เวลา 12:09 น.และดวงสุดท้ายก็คือดาวพระศุกร์ย้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงกับวันอังคารที่ 27 สิงหาคม เวลา 16:16 น.ดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าสู่ราศีกัน ตำแหน่งค่อนข้างจะอ่อนกำลังหรือเป็นนิจ นั่นแปลว่านะครับสรุปก็คือ ดวงดาวในเดือนสิงหาคมมีการโยกย้ายทั้งหมดอยู่ 5 ครั้งนะครับ ใน 5 ครั้งนี้มีดาวพระศุกร์โยกย้ายอยู่ 2 รอบในเดือนเดียวกันในเดือนสิงหาคม รายละเอียดสำหรับท่านที่เกิดใน 12 ราศี ดีร้ายประการใดสามารถติดตามรับชมกันได้ ในคลิปได้เลยนะครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีมังกรนะครับ ในช่วงเดือนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะมีการผลัดเปลี่ยนสักหน่อยหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่า เขาบอกว่าดาว การเดินทางค่อนข้างจะมากในช่วงเดือนนี้นะครับ ช่วงปลายเดือนมีโอกาสเดินทางเปลี่ยนแปลงถิ่นฐานที่อยู่อาศัยไม่ว่าจะเป็นเดินทางต่างจังหวัดเดินทาง ผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงนี้นะครับ อยู่ประจำที่เนี่ยกลับน้อย ยิ่งช่วงปลายเดือนเนี่ยเดินทางยิ่งถี่เข้าไปใหญ่นะครับ นี่คือชาวราศีมังกร ต่อมาเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับ ก็โอเคเรื่องเงินเงินทองทองดาวประจำตัวเข้าสู่เรือนเงินเงินทองทองกลับเป็นโอกาสทิศทางที่ดีเขาบอกว่าผลงานที่เคยทำไว้ที่ผ่านมาจะเป็นที่ประจักษ์ เป็นตัวการันตีเรื่องราวของคุณ จึงทำให้มีโอกาส เรื่องราวเงินเงินทองทองหน้าที่การงานจากผลงานที่ผ่านมาที่ได้ผ่านมาเป็นตัวฟ้องเป็นตัวดีกรียืนยันการันตีนี่จะเป็นเรื่องราวอย่างนั้นนะครับ ในขณะเดียวกันงานใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้เป็นยังไงในช่วงนี้เนี่ยเขาบอกว่าอาจจะมีเกณฑ์นะครับ งานที่หวังอาจจะไม่ได้แต่ฟังตรงนี้แล้วอย่าเพิ่งเสียใจไอ้งานที่ไม่หวังกลับจะได้เช่นงานเนี้ย100 บาทหวังไว้ไม่ได้ ไอ้งานส่งไปสมัครไปเล่นๆไม่คิดว่าจะได้สัก 1,000 กลับได้เฉยถ้าเกิดเอาหลักความเป็นจริงมาประกอบเช่นงานเนี้ย งานเงินแสนเนี่ยหวังไว้ไม่ได้ไอ้เงินล้านทำเล่นๆส่งโปรไฟล์ส่งประวัติไป กะไม่ได้มีคนจ้างคุณเฉยเดือนนี้จะเป็นอย่างนั้นนะครับในทิศทางอย่างนั้นจึงทำให้ตัวของคุณเองอยู่บ้านไม่ติดมีเหตุต้องเดินทางต้องเปลี่ยนแปลงถิ่นฐานให้อยู่ไปขอความรู้ไปขอ connection ไปเดินสายเดินทางหาคนนั้นคนนี้คนนู้นเรื่องราวจะเป็นทิศทางอย่างนั้นแต่ในเรื่องราวของความรักในช่วงเดือนนี้นะครับก็ต้องค่อยๆดูกันไปมันมีโอกาสเรื่องราวของความรักที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะดาวพระศุกร์โคจรเข้าสู่มุมมรณะตั้งแต่วันที่2สิงหาเวลา 22:05 น.ร่วมกับดาวมรณะ เป็นคู่สมพลการเรื่องราวของความรักอาจจะรู้สึกเบื่อเศร้าเหงาเซ็งรู้สึกคนที่คุยอยู่คนที่คบอยู่นั้นไม่ค่อยถูกอกถูกใจมีจุดข้อบกพร่องข้อด้อยหรือเขาเอาแต่ใจตัวเองมากจนเกินไปจนเราเริ่มรับไม่ไหวเพราะคนที่เป็นลัคนาราศีมังกรเนี่ยเป็นคนที่เก็บอดทนมากแต่ถ้าเกิดอดทนไม่ได้มันบึ้มทีเนี่ย มันหนักนะครับ เรื่องราวต่างๆของชาวราศีมังกรจะส่งผลภาพรวมสรุปจะเป็นทิศทางอย่างที่ผมได้กล่าวไป อันนี้ก็เป็นบทสรุปสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศี มังกรในเดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2567 ครับ ครับสวัสดีครับอาจารย์ยุทธนาอรวัฒนกุลครับก็เข้าสู่ปีที่15แล้วนะครับผมจากประสบการณ์ดูดวงงานที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับการตั้งศาลการไปเปิดกิจการที่ประเทศกัมพูชาที่หลายคนอาจจะเห็นใน Facebook หรือทางเพจของรวมไปถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นนายตำรวจนะครับที่เราได้ทำการวางฤกษ์จัดหิ้งพระหรือจัดรายละเอียดต่างๆเพื่อให้เสริมดวงชะตาให้มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นหรือพ่อค้าต่างๆนะครับให้เขามีเรื่องของนะครับกำไรหรือความเจริญงอกงามในกิจการ ครับสำหรับเนื้อหาในครั้งนี้นะครับจะได้มีความเข้าใจในหลักโหราศาสตร์หรือศัพท์แสงต่างๆที่ดูแล้วเหมือนจะยากงงงงวยคุณเรียนครั้งนี้แล้วคุณจะเข้าใจรายละเอียดทั้งหมดแต่ประเด็นหลักสำคัญที่สุดก็คือตัวเคล็ดลับนะครับที่เราได้เรียนมาจากอาจารย์ต่างๆอาจารย์พัฒนาพัฒนศิริอาจารย์พระพุทธพยากรอาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียม
เพราะ คุณยุทธเนี่ยวางฤกษ์ใช้ได้นะ
ถ้าเกิดคิดถึงผมก็คิดถึงยุทธนาได้ควบคู่กันไปก็
เคล็ดลับระดับชั้นครูโหรต่างๆจะลงมาสู่รายละเอียดการสอนคอร์สออนไลน์ในครั้งนี้ครับ เนื้อหาเราก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดเรื่องภพเรือนดวงดาวต่างๆนะครับพื้นฐานที่มาของโหราศาสตร์ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรรายละเอียดเบื้องต้นนะครับเราจะอธิบายที่มาที่ไปให้ชัดเจนนะครับเรียกว่าเปิดเผยความลับของจักรวาลให้ทุกท่านได้ทราบกันที่สำคัญคือเคล็ดลับระดับชั้นครูโหรนะครับบรมครูต่างๆจะอยู่ในรายละเอียดคอร์สออนไลน์พื้นฐานในครั้งนี้ครับเพื่อให้คุณได้เข้าใจแล้วจะนำไปสู่การพยากรณ์ในภายภาคหน้าครับ